ไปเตรียมตัวแล้วครับ
ส่งหน่อยส่งหน่อยช่วงสุดท้ายก็ต้อง
กี่นาทีกี่นาที กี่นาทีครึ่ง
ยังไงพี่เป็น Bright มันไม่ได้อ่ะ
เข้ามาพิธีกรส่ง
พิธีกรส่งโชว์ ของพี่ฟิล์มอะสแตนของต้องรออีกทีหนึ่งตอนหลังเลิกรายการเป็นอัดเทป
หนึ่งนาทีครึ่ง หนึ่งนาที หนึ่งนาทีพิธีกรกระชับให้หน่อยนะครับ ห้าสิบวิ สี่สิบวิ
ได้ได้เดี๋ยวเขียนให้
สามสิบวิ